ผลลัพธ์ของการเลือกใช้ฟิล์มกรองแสงก็ดี หรือ Paint Protection ก็ได้ ที่คุ้มติดไปแล้วมีความรู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับเงินที่คุณจ่ายไป ผมมี ห้า วิธีที่จะบอกวิธีเลือกง่ายๆเลยครับ ตัวที่หนึ่งเลยครับ คุณต้องรู้จักสินค้าให้ดี โอเคครับ อาจจะมีศัพท์แสงไม่เป็นไร แต่ผมย่อยๆให้อย่างนี้ครับว่า ถ้าคุณจะติด Paint Protection Film คุณต้องเลือกใช้ วัตถุดิบที่เป็น ที พี ยู ก่อน ความหนาประมาณ สองร้อย ไมครอนบวกลบ อย่าต่ำเกินไปหรือไม่จำเป็นต้องหนาเกินไปนะครับ นี่คือตัวที่หนึ่ง สินค้านั้นมีมาตรฐานในการผลิตไหม มี Test Report กำกับไหม มีสเปค มีโครงสร้างอะไรอยู่ในเรื่องของสื่อการขายระดับไหน ไปดูที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายที่ถูกต้องที่ดีมืออาชีพเขาจะมีอยู่ นี่คือตัวที่หนึ่ง อันที่สองนะครับ ไปดูเรื่องของราคาว่ามันเหมาะสมไหม ท่านต้องศึกษานะครับว่าท่านจะติดมันมีหลายกลุ่มราคา ดูง่ายดูการรับประกัน ถ้ารับประกันอย่างต่ำต้องมี สาม ปีนะ พี พี เอฟ ต้องมี สาม ปี ฟิล์มกรองแสงต้องมีอย่างต่ำ ห้า ปีขึ้น พี พี เอฟ อย่างต่ำ สาม ปีจนถึง เจ็ด ปีในเมืองไทยนะครับ เมืองนอกก็อาจจะให้ถึง สิบ ปี แต่เราไม่ถึงหรอกเพราะแดดเราแรง ฟิล์มกรองแสงมีอย่างต่ำ ห้า ปีจนถึงอายุการใช้งาน นี่คือลักษณะของการดูอายุการการรับประกัน ซึ่งก็จะสะท้อนถึงราคานะครับ ราคามันจะไปอยู่ในตามตามการรับประกัน ซึ่งแน่นอนครับเขาทำสินค้ามาจะให้ใช้ ห้า ปี เจ็ด ปี สิบ ปี เขาก็ต้องลงทุนเรื่องของสารเคมีในเรื่องของการโค้ดต่างๆ มากมาย นี่คือตัวที่สองนะครับ ข้อที่สาม ผมอยากให้ท่านไปดูสถานที่ติดตั้งครับ ศูนย์บริการเปิดมากี่ปี มีช่างยังไง มีระบบระเบียบ มีความทันสมัยของการใช้เครื่องมือระดับไหนอย่างไร มีระบบ test สินค้าก่อนง่ายๆไหมนะโชว์รูมเป็นอย่างไรนะครับ มีระบบระเบียบไหม สถานที่เป็นความสำคัญ เพราะว่ามันจะต้องใช้ผนวกกับฝีมือในการที่จะเอาฟิล์มไปติดอยู่บนรถได้อย่างสวยงามไม่ใช่เพิ่งเปิด ไม่ใช่ฟังช่างเพิ่งฝึกหัดมานะครับ หรือทำมาไม่กี่ปีนะครับ ซึ่งอาจจะยังไม่ชำนาญการเท่าไหร่ นี่คือตัวที่สามนะครับ ตัวที่สี่สำคัญเลยนะครับ คือเรื่องของ warranty ชัดเจนนะครับ ไม่ใช่เอานามบัตรมาเขียน นามบัตรร้านมาเขียนว่าฉันรับประกัน สาม ปี ห้า ปี ไม่เอาอย่างนั้นไม่เอานะครับ หรือรับประกันแค่ปาก ไม่บอก detail ไม่บอกรายละเอียด ไม่มีคู่มือ ไม่มีเอกสารกำกับ ไม่มีใบอะไรให้เลยนะครับ Ameritech เป็นศูนย์ที่เราให้หมดเลยครับ เป็นใบติดรับประกัน เป็นคู่มือการใช้งาน การดูแลรักษา มีแท็กห้อยนะครับ อันนี้คือข้อที่สี่การรับประกัน และข้อสุดท้ายนะครับ ที่ต้องดูต่อว่าติดแล้วสวยงาม ติดแล้วทนทาน ติดแล้วดูแลได้ตลอดไปหรือเปล่า ในตลอดอายุการรับประกันของเขา ที่เขาบวกราคาเราไว้ได้หมดเรียบร้อยแล้ว นี่คือ สาม ซี Renovation ต้องมีนะครับ นี่คือ ห้า สิ่งที่ท่านจะได้คุ้มศึกษานิดนึง ดูนิดนึง ทีละข้อ ทีละข้อ ห้า ข้อไม่เกิน ห้า นาที ท่านก็จะรู้ว่าของดีจริงๆ คืออะไร และนี่คือ Ameritech Risk the Real Standard ครับ